ไปร้านค้าข้าวกันพี่น้อง ร้านค้าในหมู่บ้านเรา มาเอากาแฟนำร้านเจ๊พันธุ์
บ่ได้เห็นมันนะ
ถ้าเราเดินไม่สังเกตไม่เห็น โอ้ยแถวนี้
บ่มีเวียก เอากาแฟให้แหน่
ของ
ร้านค้าในหมู่บ้าน มีทุกอย่างคือกัน นี่ก็ ตะกี้เห็นตะกรวดเห็น นะครับ ข้างๆก็เป็นสนามบาสเกตบอลให้เด็กๆเล่นนะครับข้างหลังก็เป็น ถัดไปอีกก็เป็น สนามเด็กเล่น นะครับ ให้หน่อยเล่นบาส ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยง ประมาณ4 โมง 5 โมงนะครับ พาดูบรรยากาศข้างใน เด็กเล่นบาสกันนะครับตรงนี้ร่มรื่น อากาศดีมาก
หาจังหวะไม่เจอ
เราซื้อของแล้วเราก็จะกลับเนาะ นะครับนี่ก็เป็นตลาดที่เป็น ตลาดที่อ้อมออกไปสิอ้อมน้ำถนนเหรอ ไปถึงโน่นนะครับ ถึงโน่นเลยเนาะตลาดเนาะ ร้านค้าร้านขายของอยู่ของกินเนาะก็มาซื้ออยู่นี่ อันนี้ป้าเล่าขาย กาแฟขายน้ำ ร้านเจ๊พันธุ์ มีทุกอย่างครับ นี่เครื่อง คนละครึ่งก็มีครับ ได้หมดแล้วหรือจะกลับแล้วติ นะครับ อันนี้คุณตาครับ เขามาเอา ผ้าเขาเอาผ้ามาซักไว้เนาะ นี่ครับเขาเอาผ้ามาซักไว้เป็นเครื่องซักผ้าในหมู่บ้าน นะครับ เครื่องซักผ้าในหมู่บ้าน เขาจะตั้งในห้องมันก็ ห้องเขามันน้อยเนาะพี่น้องเคยเอามาไว้อยู่ มันห้องเต็มเกะกะก็เลยเอา เพราะแต่เครื่องพังเขาก็เลยบ่ซื้อใหม่ เครื่องพังก็บ่ได้ซื้อใหม่ก็เลย มาใส่แบบวิธีหยอดเหรียญก็สำบายเนาะ นี่ก็คุณตาครับ คุณตาเราอายุ90แล้วเด้ เนี่ย90 ปีแต่เรายังแข็งแรงอยู่ เก็บของเก่า เก็บอยู่นี่มาตั้งแต่เรามาอยู่พร้อมๆเราล่ะตั้งแต่10 ปีที่แล้วเนาะ จักรยานก็ปั่นไปเองนะครับ